ภณณวัสน์ โบว์เมลดา เคมีหวานชวนฝัน คุณพี่เจ้าขา episode 9 ครองแชมป์เรตติ้ง ความฟินยังคงดำเนินต่อไปสำหรับละครย้อนยุคสุดฮอต คุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านมิใช่หงส์ผลงานคุณภาพจากวิก3พระราม 4 โดยป้าแจ๋วยุทธนาที่ยังคงครองใจผู้ชมด้วยเรตติ้งถล่มทลาย ล่าสุดเมื่อคืนวันอังคารที่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 EP ที่ 9 สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆ ด้วยฉากหวานซึ้งของคู่พระนาง ภณณวัสน์ และโบเมลดา ที่เคมีเข้ากันสุดๆ จนทำเอาผู้ชมใจสั่นไปตามๆกันกับโมเมนต์ คุณหลวง และแม่บุญตา ที่ชวนให้ลุ้นระทึกว่า เพื่อนซี้อย่างนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่าเพื่อนหรือไม่ นอกจากฉากหวานๆแล้ว ละครยังเพิ่มปมปริศนา และตัวละครใหม่ที่น่าติดตามทำให้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผลจากความสนุกนี้ทำให้เรตติ้งทั่วประเทศพุ่งสูงถึง 4.2 ตามข้อมูลนิวเซนขณะที่ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลทำได้อย่างสวยงามที่ 5.7 ถือเป็นการยืนยันความสำเร็จของละครเรื่องนี้ บนช่อง 3 HD 3 Plus และ CH8 Thailand เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสัปดาห์นี้ เพราะคุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านไม่ใช่หงส์ยังมีฉากโรแมนติก และดราม่าจัดเต็มรออยู่ อย่าพลาดติดตามความสนุกของคู่จิ้นสุดฮิต พลโบ และเหล่านักแสดงมากฝีมือในทุกตอน #คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่าน episode 9